สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ ก็เห็น ทิศทางไปในทางที่ดีนะครับ ตอนนี้ นะครับ ผู้ติดเชื้อณวันนี้ก็คือ 16,500 กว่าคนนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ ลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เกิน 20,000 อยู่ เกือบจะทั้งเดือนเลยนะครับ ก็เป็น ความสอดคล้องกันนะครับ กับที่มีการที่จะคลายล็อกดาวน์นะครับใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยาเป็นต้นไปนะครับ รายละเอียดนะครับก็ผมได้แจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทุกท่านสามารถไปดูได้ว่ามีการคลายล็อกดาวน์กิจกรรมอะไรบ้างนะครับ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ แต่ก่อนอื่นจะขอทบทวนเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อวานนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ชมนะครับ ก็คือในเรื่องของการเก็บตกนะครับ ผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับ ซึ่งมี 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ ขึ้นในระบบนะครับว่าได้รับสิทธิ์แล้วแต่เงินยังไม่เข้านะครับ ก็จะโอนเงินซ้ำทุกสัปดาห์จนกว่าท่านจะดำเนินการผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ ไป จัดการปัญหาเรื่องบัญชีว่าบัญชี ไม่ได้ปิดบัญชีเคลื่อนไหวนะครับ ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชนถูกต้องทดสอบแล้วโอนเงินพร้อมเพย์แล้วเงินเข้านะครับ วิธีการทดสอบก็อย่างที่เคยแจ้งนะครับ โอนเงินให้ตัวเองจากอีกธนาคารหนึ่งก็ได้ เลือกพร้อมเพย์โอนเงิน 1 บาท ใส่เลขประชาชนของเราไปนะครับ ถ้าหากว่าเงินเข้านะครับ หรือให้คนอื่นโอนเงินให้ก็ได้นะครับ ด้วยพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับ ถ้าเงินเข้าก็แปลว่า เราผูกพร้อมเพย์สำเร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นกลุ่มนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้น่าหนักใจเท่าไหร่แค่ว่ามีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าโอนเงินไม่เข้าก็โอนเงินซ้ำจนกว่าจะเข้า โดยการโอนเงินซ้ำนั้นจะโอนเงินซ้ำไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่โดยข้อเท็จจริงแล้วท่านอยู่ในม33 29 จังหวัดนะครับ 9 กิจการ แต่ว่าขึ้นในระบบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ แล้วก็ม39 ม40 ที่อยู่ใน 29 จังหวัดนะครับ ซึ่ง การสมัครนั้นก็เป็นไปตามกำหนดการนะครับที่กำหนดไว้ เช่นนะครับใน 10 จังหวัดแรกก็สมัครภายใน 31 กรกฎาคม ใน3 บวก 16 จังหวัดหลังก็สมัครภายใน 24 สิงหานะครับ ถ้าหากว่าท้ายที่สุดแล้วพอจะถึงวันที่ 1 กันยาท่านยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยาเป็นต้นไปถึงวันที่ 30 กันยานะครับ โดยวิธีการทบทวนนั้นก็จะมีแบบฟอร์มขึ้นให้ที่หน้าเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ รายละเอียดการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นก็คาดว่าจะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ว่าแบบฟอร์มเป็นอย่างไรดำเนินการอย่างไรนั่นเอง นี่คือกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่จะต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ส่วนกลุ่มที่3นะครับก็คือผู้ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาคมนะครับใน3+16 จังหวัดหลังนะครับ ท่านจะต้องรอนะครับตรวจสอบผล และรอรับเงินเยียวยาในเดือนกันยาเลยนะครับช่วงนี้นะครับหลายท่านเข้าไปตรวจก็จะไม่พบข้อมูลนะครับ แล้วก็จะยังไม่พบสิทธิ์นะครับก็รออีกไม่นานนะครับก็จะเข้าไปตรวจสอบได้แล้วก็การรับเงินของท่านจะเป็นเดือนกันยาอยู่แล้วนะครับนี่คือกลุ่มที่สมัครใหม่นั่นเองนะครับ ส่วน10จังหวัดแรกที่ สมัครไม่ทัน31กรกฎาคมนะครับยังไม่มี รายละเอียดออกมาว่าจะช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรก็ผมกำลังติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ เยียวยาประกันสังคม ส่วนเรื่องการคลายล็อกดาวน์ในเดือนกันยานะครับจะส่งผลให้จากเดิมนะครับที่เราเคยทราบกันว่า13จังหวัดแรกจะต้องได้เยียวยางวดที่2คือมีการเยียวยา2เดือนจะกระทบหรือไม่คำตอบก็คือไม่กระทบนะครับเพราะว่าการจ่ายเงินเยียวยา2เดือนนั้นเป็นการชดเชยการล็อกดาวน์ในช่วงกรกฎาคมสิงหานะครับการคลายล็อกเดือนกันยานั้นไม่ได้ทำให้จะต้องถูกงดการเยียวยาเดือนที่2นะครับเพราะมันเป็นการจ่ายย้อนหลังนะครับ และนี่คือทั้งหมดของประกันสังคมนะครับถ้าหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับประกันสังคมกรณีใดนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับประกันสังคมก็ฝากแจ้งเตือนนะครับ ว่า Facebook Page มี Facebook Page แอบอ้างนะครับ Facebook Page จริงของประกันสังคมนั้น มีผู้ติดตามหลักล้านนะครับ ส่วนที่แอบอ้างนั้นมีผู้ติดตามน้อยกว่ามากนะครับก็เมื่อวานนี้ก็ได้แจ้งแล้ววันนี้ที่จะแจ้งเพิ่มเติมก็คือภาพรวมของมาตรการนะครับ ในเดือนกันยายน ซึ่งประกอบไปด้วยบัตรสวัสดิการนะครับรายการต่างๆที่จะเข้าบัตร เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ทุกรายการเลยแล้วก็เงินที่จะเข้ามาเดือนละ200ที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาก็อย่าลืมเพราะว่าใช้ได้ภายในเดือนเท่านั้นสะสมไม่ได้นะครับ ส่วนเงินที่ตกหล่นไปสำหรับผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุที่มีบัตรที่ควรจะได้50บาทถึง100บาท ที่ห่างหายไปนานแล้วก็มีข่าวว่าจะกลับมาจ่ายอีกตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำหนดว่าจะจ่ายวันไหนนะครับซึ่งจะต้องมีการจ่ายย้อนหลังด้วยนะครับ ก็กำลังติดตามข่าวประเด็นนี้ให้นะครับว่า จะออกกำหนดการการจ่ายเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ยังไม่มีออกมานะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ โครงการคนละครึ่งนะครับที่ 1,500 บาทหลังที่จะให้มานะครับซึ่งตอนนี้หลายท่านก็น่าจะใช้ 1,500 บาทแรกไปแล้วสำหรับคนละครึ่งนะครับ 1,500 บาทหลังนั้นจะมาวันที่ 1 ตุลาเลยนะครับยังไม่ใช่กันยานะครับตามกำหนดการเดิมก็คือ 1 ตุลาซึ่งจะมาพร้อมกันกับการที่จะเชื่อมโยงให้สามารถสั่ง Delivery ได้ด้วยนะครับ ฟู้ดเดลิเวอรี่ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ 1 ตุลาเป็นต้นไปก็ จะมีการสั่งออนไลน์ได้สั่ง Delivery ได้ด้วยสิทธิ์คนละครึ่งนั่นเองนะครับฉะนั้นช่วงเดือนกันยาก็จะยังเป็นช่วงที่ว่างเว้นอยู่นะครับแต่สิทธิ์คนละครึ่งนั้นยังเหลือนะครับท่านใดที่ไม่มีบัตรสวัสดิการอยากจะสมัครคนละครึ่งนะครับสามารถสมัครได้ ซึ่งก็จะได้รับเงิน 3,000 เลยนะครับจากคนอื่นที่คนเก่าอาจจะได้ คนเก่าที่สมัครไปก็จะใช้สิทธิ์รอบแรกไปแล้ว 1,500 เหลือแค่ 1,500 แต่คนที่สมัครใหม่เลยจะได้ทีเดียว 3,000 ในเดือนตุลาเลยนะครับก็ยังมีสิทธิ์เหลืออยู่ยังสามารถสมัครทันด้วยนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมนะครับมาตรการนะครับในเดือนกันยาก็คือยังมีเพียงเรื่องของบัตรสวัสดิการที่ จะต้องใช้สิทธิ์นะครับ200 บาทให้ทันภายในเดือนส่วนคนละครึ่งนั้นกันยาจะยังไม่มีไปมีตุลาเลยนะครับ ในช่วงเดือนกันยานั้นก็จะเป็นรอบของการจ่ายเงินเยียวยานะครับ ประกันสังคมสำหรับผู้ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาที่ผมแจ้งไปรวมถึงการจ่ายรอบ2ของ13จังหวัดแรก13จังหวัดแรกนั้นหลายท่านถามเข้ามาว่ามอะไรบ้างที่จะได้2เดือนคำตอบคือถ้าท่านอยู่ใน13จังหวัดแรกทุกมนะครับจะได้หมดไม่ว่าจะเป็นม33 39 40ท่านเคยได้งวดแรกอย่างไรท่านต้องได้งวดที่2อีกครั้งหนึ่งในจำนวนเท่ากันนั่นเองนะครับและนี่คือข่าวสารล่าสุดนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็เป็นช่วงสิ้นเดือนของเดือนสิงหาด้วยนะครับกำลังจะก้าวเข้าสู่เดือนกันยาอีกเรื่องนึงนะครับกันยานี้นะครับก็พอมีการคลายล็อกนะครับบขส.ก็จะกลับมาวิ่งเดินรถแล้วมีบางท่านสอบถามเข้ามาว่า รถทัวร์นะครับเดินรถหรือยังบขส.เริ่มแล้วนะครับก็จะมีการเปิดใน ผมยังไม่แน่ใจว่าเปิดทุกเส้นทางหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวจะนำข่าวมาแชร์ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ การจัดผู้โดยสารก็จะเป็นการจัด 75% นะครับยังไม่เต็มความจุของรถนะครับก็มีมาตรการควบคุมนะครับและนี่คือข่าวสารทั้งหมดในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยตอนนี้ก็ฝนยังตกเยอะอยู่หลายๆพื้นที่ก็ ประสบอุทกภัยนะครับก็ขอแสดงความเป็นห่วงนะครับแล้วก็ขอทุกท่านปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ